สวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเวทีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักครับ มื้อนี้ผมชุมพร นามบุดีครับพี่น้องครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับ มื้อนี้นะครับผมมีโอกาสได้มา อัปเดตสินค้า นะครับ เป็นเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวเทรลเลอร์อเนกประสงค์ นะครับขนาดสองเมตรนะครับกว้างสองเมตร ยาวสี่เมตรแปดสิบเฉพาะพื้นนะครับ อ่าขึ้นโค้งไว้นะครับพี่น้องหลายคน <coughs> อยากอยากเห็น นะครับอยากเห็นโครงสร้าง ในตอนเฮ็ด นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ ยังแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นโค้งไว้พี่น้องอยากเห็นนะครับ อธิบายให้ฟังแน่ เอ่อเฮ็ดเหล็กประมาณไหน เฮ็ดจังไหนจังไหนนะครับ อ่าพอดีบรรยากาศค่ำๆหลังเลิกงานนะครับ กำลังสิเลิกงานผมก็สิ มาอัปเดตพี่น้อง นะครับมาเว้ามาจาสู่พี่น้อง ฟังนะครับในการเฮ็ดเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ เป็นเหล็กรางหน้าซี่นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวกลางนี่เป็น ตัวสี่เส้นนี่เป็นเหล็กรางหน้าซี่ นะครับ คอมันสียาวนะครับของผม คอสียาวตัวนี้ เพราะว่านะครับ อ่ะมาเรียงตามลำดับ เพราะว่าผมต่อเหล็กตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นไป ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัดเหล็กตัวนี้เป็นปากฉลามนะครับเป็น รูปตัวยูนะครับ หกสิบเซน บากสิบเซนนะครับมันก็เลยเหลือห้าสิบเซน ในการต่อสิบเซนติเมตรนะครับ เอาตัวนี้มาล็อกปึ๊บ นะ มันก็เลยเปลี่ยนว่าเทรลเลอร์ผมเนี่ยมันสี ยาวพิเศษนะครับ ยาวกว่าเหล็กปกติ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าผมต่อตัวนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ เฮ็ดจังซี่ประจำ นะครับ บาก สิบเซน ต่อกัน นะครับต่อกัน แล้วก็เอาเหล็กถักมายึดอีก นะครับอยู่แน่นหนาถาวรนะครับการถักเหล็กนะครับ การต่อเหล็ก สิ ถักดามแบบนี้ครับ อันนี้พระท่านเชื่อมนะครับ <coughs> สิใส่ สิใส่แผ่นลายอยู่สี่แผ่นนะครับ อืมสองของนี่เป็นแผ่นหนึ่ง สองของนี่เป็นแผ่นหนึ่ง สองของนี่เป็นแผ่นหนึ่งแล้วก็ สองของพุ่นแผ่นหนึ่ง นะครับเป็นสี่แผ่น ปกติมันก็สี่สามเมตรเอ้ยสามแผ่น สี่แผ่นสี่บ่เต็มนะครับได้ตัดทิ้ง นะครับสี่เมตรแปดสิบฮอดนี้ จะเล็กข้างตัวนี้นะครับ จะพับเข้าไป เหล็กข้างเหล็กเหล็กตัวนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ เราจะไม่ตัดเราจะใช้พับ พับตัวนี้ปึ๊บ สีเชื่อมนี้ ล็อกไปล็อกตัวข้อตัวนั้นตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่ตัดนะครับ งอนะครับบาก ได้องศาตามสเปคเขา นะครับก็สิใส่เหล็กตัวนี้มาดามอีก แล้วก็สิมีเหล็กตัวนี้มาอีก เหล็กตัวนั้นมาอีก นะครับ เหล็กใส่ตัวนี้มานี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตาไก่ เป็นเผา นะครับ เนื้อหนาครับ พูดนะ เหล็กรางหน้าสี่ทั้งนั้นนะครับ เหล็กรางหน้าสี่ทั้งนั้น นะครับ สีทนทานครับ ขึ้นได้ฮอด รถเกียวดีซี เก้าห้าร้อยห้าน่าสิขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันกว้างสองเมตร แต่ผมก็บ่มั่นใจนะครับร้อยห้านะครับ นี่แหละโครงสร้าง แล้วก็จะเป็นเพลาเพลายาวนะครับ เพลายาวมีเหล็กล็อกเพลา ปึ๊บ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  เพลาละสี่ตัวล็อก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 นะครับ นะครับ ถักเหล็กเราจะถักเหล็กแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้องอยากเอาไปขึ้น รถ <coughs> รถไถนะครับไปง่ายรถไถ หกสองก็ขึ้นได้นะครับ <coughs> เอ็ม หกสอง หกสิบสองแรงก็ขึ้นได้ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นมาเอาไปขน ไปขนรถอ่า เอ็ม หกสอง เอส ยู นะครับอยู่บ้านนี้นะครับเพิ่นเอามา แก้ไปแก้มานะครับแก้ไปแก้มาระหว่างอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอนาคา เอ่อตำบลนาคา ใช้ได้นะครับ นี่แหละโครงสร้างพี่น้องอยากเห็นนะครับ <coughs> เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวเทรลเลอร์อเนกประสงค์ แข็งแรงทนทานนะครับแต่ว่าทั้ง ทั้งเฮาเฮ็ดสเปคเดียวนะครับขนาดเดียว ขนาด กว้างสองเมตร ยาวสี่เมตรแปดสิบนะครับเฉพาะพื้นนะครับ หรือว่าพี่น้องกัน สั่งมาแต่เนิ่นๆนะครับสมมติว่า หนทางถนนไปให้ไปหน้าพี่น้อง อาจสิบ่ กว้าง นะครับอยากได้ เมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบ นะครับขนาดของความกว้างของล้อมันก็สิย่นเขาเนาะ นะครับสั่งสั่งสั่งเขามาก่อนได้นะครับแต่ต้องสั่งก่อนนะครับถ้าขนาด อ่าไม่ไม่ไม่ใช่สองเมตรนะครับ อยากได้เมตรแปดสิบก็ได้ นะครับเขาจัดให้ได้อยู่ อ่ะสร้างเฮ็ดรวดลูกบ่เบียง นำมัน นี่แหละ ร้านสร้างก็ต้องมีเสียงปอกปอกแป๊กๆนี่ อันนี้ยังไม่เชื่อมนะครับขึ้นโค้งไว้ซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง จะมีบังโคลนพุ่นมีบันไดมีบังโคลน เรียบไว้ มีบังโคลนมี บันได ขึ้นมีขาบันไดขึ้นตามสเปคที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปที่ผ่านมานั่นแหละ นะครับ นี่แหละพี่น้องโครงสร้างก็ได้ ทนทานอยู่หรอกมัน ใส่เหล็กล่างหน้าซี่หมดนะครับแข็งแกร่งอยู่ อ่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบหกมกราคมนะครับ สิบหกมกราคมเป็นวันครูนะครับวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปส่งพี่น้องทั้ง อำเภอโกสุมพิสัยนะครับบ้านโนนเมืองอำเภอโกสุม ขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ ถือใจเอาไปส่งเลยพอดีกับทางเอาเห็ดแล้วพอดี ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามหลายๆนะครับเด้อ ขอบพระคุณอยู่ดีมีแห้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ